I've been here all night. Ariana. I've been here all day. Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. Let them hoes. I'm talking to you. See.
ตัวแรกที่อุ้ยใช้ก็จะเป็นตัวเดิมเลยนะคะ Nami Makeup Pro บี บี Wet to Powder ปกปิดคุมมันกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกๆนะคะ ต่อมาในส่วนของแป้งอุ้ยก็ยังใช้เป็นตัวเดิมอยู่นะคะ Beauté Super Oil Control Powder นะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาท เบอร์ศูนย์หนึ่ง ปกปิดดีด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของคิ้วอุ้ยก็ยังใช้เป็นตัวเดิมนะคะ ราคา สิบเก้า บาท Video Eyeshadow and Highlight Palette ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ตลับเดียวใช้ได้หลายลุคเลยนะคะ เข้มตัวนี้เลยนะคะ น้ำตาลเนื้อแมตต์ งานกลางคืนเราต้องจัดเต็มนิดนึง ในส่วนของตาเดี๋ยวอุ้ยจะ สร้างกระบอกตาด้วยสีนี้นะคะ น้ำตาลเข้มเนื้อแมตต์นะคะ คือเราต้องจัดเต็มนะคะ อายไลเนอร์โอบิวนะคะ ซื้อมาในราคา สี่สิบเก้า บาท ตายังคงใช้เป็นตัวเดิมนะคะ ซื้อมาในกล่องละ ห้าสิบเก้า บาท ได้สิบคู่นะคะ ตาของอุ้ยก็จะขอบเป็นแค่ประมาณนี้นะคะ ส่วนมาสคาร่าก็ยังใช้เป็นตัวเดิมเลยนะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาท ในส่วนของตาอุ้ยจะใช้เป็นซิวานา Makeup Pencil เบอร์ หนึ่งเก้านะคะ ซื้อมาในราคา สิบ บาท
I've been here all night. Ariana. I've been here all day. Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. Let them hoes. I'm talking to you.
โอเค ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการแต่งหน้างบประมาณ สามร้อย บาทใน อี พี สาม ของอุ้ยนะคะ แต่งง่ายๆหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า